สวัสดีครับ ผมยิป จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่มีความฝันอยากเป็นนักดนตรี ความฝันที่เป็นอนิจจังคงไม่เป็นแบบที่คิดตลอดกาล จากที่เคยอยากเป็นตำรวจตามคุณพ่อของเขา หรืออยากเป็นหมอที่คอยช่วยเหลือผู้คนตามแม่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนที่เขานั้นได้นั่งรถเต่าของคุณพ่อ ในช่วงเวลาตั้งแต่สามขวบเป็นต้นมา เขาจะซึมซับดนตรีที่สุดแสนพิเศษ และอบอุ่นลึกๆอยู่ในใจ ดนตรีแนวเพื่อชีวิต ดนตรีลูกทุ่ง ที่ทำให้บรรยากาศต่างจังหวัดในตอนนั้นที่สวยงามอยู่แล้ว หอมหวานยิ่งขึ้น ช่วงมัธยมปีที่สอง เพื่อนของเขานั้น ได้เอากีตาร์ไปเล่นที่โรงเรียน จ๊อบก็งงว่าสิ่งที่เห็นนี้มันคืออะไรเมื่อเพื่อนของเขาบรรเลงไป จังหวะนั้นเขารู้ทันทีว่า เขานั้นชอบและหลงใหลเจ้าสิ่งนี้มากเพียงใด วันเวลาผ่านไป ครั้งที่ตอนเรียนจบจากมหาลัยชื่อดังที่เกี่ยวกับการออกแบบงานศิลปะ จากที่ชอบดนตรีเป็นทุนเดิม ผนวกกับศิลปะที่หล่อหลอมเขานั้น จึงทำให้เขานั้นเริ่มแสวงหารายได้เพิ่มเติมจากวันหยุด เขาเองได้เป็นพนักงานออฟฟิศประจำคนหนึ่งและจะหาเวลาว่างออกไปเล่นดนตรีที่ตลาดนัดในกรุงเทพ แต่ทว่าช่วงแรกๆที่เขาเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลง รายได้ที่คนเห็นใจและมอบให้นั้น มันไม่ได้มากมายอะไร แต่สำหรับเขานั้นถือเป็นกำลังใจชั้นดี ที่อย่างน้อยก็ยังมีคนชื่นชอบในเสียงของเขา สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท นั่นคือรายได้ที่เขาได้จากการใช้เสียงของเขา สองทุ่มของวันศุกร์วันหนึ่ง ตอนที่เขาเล่นกีตาร์อยู่และมีกล่องใบเล็กๆวางอยู่ด้านหน้า ผู้คนมากหน้าหลายตาเดินไปเดินมาแล้วก็วางเงินในกล่อง มันเหมือนกับมีใครสะกิดเขาด้วยสายตาจากไกลๆ เขาเห็นว่ามีชายคนหนึ่งที่ยืนพิงกำแพงอยู่ ชายคนนั้นจ้องมองที่จอบแทบตลอดทั้งคืน ในขณะที่เขาร้องเพลงอยู่ เขาเองก็ย้อนไปถึงอดีตในช่วงที่มาเล่นที่นี่ใหม่ๆ ชายคนนั้นมาดูเขาเล่นเกือบทุกวันเลยนี่นาชายหัวล้านกับเสื้อยืดสีขาวแบรนด์คู่คนไทย ในคืนนั้นเมื่อเขาเล่นเสร็จ และพอจะระดับหนึ่งกับเงินที่ได้ เขาเก็บกีตาร์ใส่กระเป๋า และกำลังจะเดินทางกลับ ตอนที่ก้มลงไปนั้น ชายคนนั้นก็ได้เดินมาจับที่ไหล่ของจ๊อบ และบอกว่า นี่น้องชาย จ๊อบก็สะดุ้งตกใจเล็กน้อยก่อนที่จะทำท่าต่อย ชายหัวล้านก็ได้บอกให้ใจเย็นๆและแนะนำสิ่งดีๆเล็กน้อยว่า ไอ้หนุ่ม เอ็งมาเล่นที่เนี่ย มันไม่ค่อยมีคนหรอกเว้ย ถ้าอยากให้คนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะนะ เอ็งต้องไปตลาดที่ใหญ่กว่านี้ จ๊อบเองก็พยายามถามว่า และเขานั้นต้องไปตลาดที่ไหน ชายหัวล้านก็บอกว่าไม่รู้หรอก แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ที่นี่ ไม่อย่างนั้นเล่นที่นี่ไปก็เหมือนเล่นไปวันๆในคืนนั้น จ๊อบกลับไปนอนคิดถึงเรื่องที่ชายคนนั้นบอก แล้วพยายามหาข้อมูลจนรู้ว่า เขานั้นต้องไปเล่นแถวไหน เมื่อถึงวันที่เขาเปลี่ยนสถานที่ไปเล่นดนตรี กลายเป็นว่าทุกอย่างเป็นใจมากๆคนที่มาเดินตลาดก็เยอะ รายได้ที่เข้ามานั้นก็เยอะมากขึ้นกว่าเดิม แต่ทว่าคืนนั้นขณะที่เขากำลังเล่นดนตรีอยู่ เขาก็ได้เจอกับชายหัวล้านคนเดิมเดินตรงดิ่งมาหาเขา เป็นไงบ้างไอ้หนุ่ม จ๊อบเองเงยหน้าขึ้นแล้วก็จำเสียงนี้ได้ และกำลังจะพูดขอบคุณ แต่ทว่าสิ่งที่จ๊อบเห็นก็คือ ชายหัวล้านคนนั้นไม่ใส่เสื้อ และร่างกายเหมือนกับมีแผลเป็นเต็มไปหมด จ๊อบเองก็แอบตกใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ถามเรื่องแผลพวกนั้น ก็ดีมากๆเลยครับขอบคุณมากนะครับลุง ทั้งสองที่คุยกันท่ามกลางลานกว้างๆ คนที่มาเดินตลาดก็น้อยลงแทบจะไม่มีใครแล้ว บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเงียบ ชายหัวล้านเอามือมาแตะที่ไหล่และพูดว่า ดีแล้วดีแล้ว ได้ดีเมื่อไหร่ก็กลับไปตลาดเก่าบ้างนะไปทำบุญให้หน่อย จ๊อบเองก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ลุงคนนั้นพูดต้องการสื่อถึงอะไร จ๊อบเองก็รับปากส่งๆไม่ได้คิดอะไรต่อ หลายอาทิตย์ผ่านไป กลายเป็นว่าจ๊อบนั้นเล่นดนตรีแทบตาย ผู้คนมากมายที่เดินผ่าน กลับไม่ได้มีใครมาร่วมสนุกหรือให้เงินเขาเลย ในคืนนั้นเป็นคืนที่ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับเขา หลังจากที่เลิกงานประจำ เขาก็เดินไปที่ตลาดเดิมที่เขาเคยเล่นดนตรี ขณะที่กำลังนั่งเซ็งๆอยู่นั้น ก็เห็นป้าที่กำลังกวาดพื้นที่ตลาด เขาก็เลยได้ถามว่า ป้าครับ ป้าทำที่นี่มานานยังครับ ป้าที่กำลังกวาดพื้นอยู่นั้น ก็ถอดหมวกออกมาแล้วบอกว่า ก็หลายปีแล้วนะทำไมหรอ จ๊อบขยับตัวเล็กน้อย อ่าพอดีคุณป้ารู้จักคุณลุงคนหนึ่งไหมครับ เหมือนแกน่าจะเป็นพนักงานที่นี่มั้งนะครับ เพราะทุกครั้งที่ผมมาเล่นที่นี่ก็จะเจอแกบ่อยมากๆเลย ป้าก็ถามว่าหน้าตาเป็นยังไงจำลักษณะบ้างได้ไหม จ๊อบเองก็ทำท่าคิดเล็กน้อยก่อนที่จะบอกว่า เอ่อแกน่าจะอายุประมาณห้าสิบได้ครับตัวเล็กๆมีหนวดเคราเล็กน้อย ที่สำคัญคือ เหมือนตามเนื้อตัวเขามีแผลเป็นเป็นรอยไหม้อะครับ ป้าแกก็นิ่งไปที่ได้ยินแบบนั้น จนป้าแกก็ถอนหายใจออกมาแล้วบอกว่าที่หนูเจอบ่อยๆนะ แกเป็นเพื่อนป้าเอง แกตายไปเมื่อปีที่แล้วที่มีข่าวไฟไหม้ที่ตลาด ลุงแกเป็นคนใจดีมากนะชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน หลายคนก็ลาออกไปจากตลาดนี้หมดแล้ว มีแต่ป้ากับแกเนี่ยแหละที่ยังอยู่ที่นี่ เหตุการณ์นั้นน่ะที่ไฟไหม้ ลุงแกก็ช่วยเหลือพนักงานหลายคนแต่สุดท้าย แกก็ตายในเหตุการณ์ครั้งนั้น ด้วยความที่แกนะมักจะช่วยเหลือคนอื่นอยู่บ่อยๆจนแกเนี่ยลืมตัวเองไป นี่แหละนะ ไม่ว่ายังไงแกก็คือแกเนี่ยแหละ จ๊อบเองก็ขนลุกที่ได้ยินแบบนั้น และสังเกตว่าทุกครั้งที่เจอลุงแกก็จะเป็นช่วงที่ตลาดใกล้ปิด ผู้คนก็เริ่มไม่มีแล้ว จากนั้น ป้าแกก็ชี้จุดไฟไหม้ในตอนนั้น สุดท้ายจ๊อบก็ได้ไปทำบุญให้กับเขาเพื่อขอบคุณ ที่แนะนำสิ่งดีๆและยังตามมาดูเขาอยู่ตลอด และหวังว่าสักวันเขาเอง จะทำตามฝันของตัวเองจนสำเร็จ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ